แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่จะกระทบต่อเราทุกคน อีกกลุ่มที่ได้รับผลกระทบตอนนี้ พระสงฆ์ท่านก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ จุดหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยา พอพระสงฆ์ได้รับผลกระทบ เขามีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามค่ะ ดูแลพระสงฆ์ที่อาพาธ รวมไปถึงประชาชนที่ติดโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ เป็นภาพความร่วมมือของหลายฝ่ายค่ะพิกัดนี้ปักหมุดจากพื้นที่ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หรือที่เรียกย่อๆว่า มจร ที่นี่เป็นสถาบันการศึกษาของพระสงฆ์นะคะ รายงานภาพนี้โดยคุณสันติโฉมยงนักข่าวพลเมืองค่ะ เล่าว่าทางมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์เขาร่วมมือกับโรงพยาบาลเอกชน ปรับใช้อาคารสถานที่นะคะ คุณผู้ชมของทางมหาวิทยาลัยมาเป็นโรงพยาบาลสนามจุดนี้ที่เห็นในภาพจะใช้เป็นพื้นที่ในการรองรับพระสงฆ์ที่อาพาธ แล้วก็ประชาชนที่ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ว่ากลุ่มหลักๆที่จะรับเข้ามาดูแลเป็นกลุ่มผู้ป่วยสีเขียว ซึ่งตอนนี้มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกวันค่ะ เป็นภาพด้านนอกตัวอาคารนะคะ จุดนี้ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามค่ะเป็นอาคารสูง สี่ ชั้นสร้างใหม่ถูกจัดสรรอย่างเป็นสัดส่วน รองรับผู้ป่วยทั้งพระสงฆ์ที่อาพาธและผู้ป่วยชายผู้ป่วยหญิง ขีดความสามารถประมาณ ห้าร้อย คนที่จะรับได้นะคะ ด้านในก็มีทั้งห้องน้ำ ห้องซักล้าง โซนซักตากผ้า จุดรับอาหาร แล้วก็มีการจัดระเบียบการจัดการขยะติดเชื้อด้วยค่ะ พร้อมกับมีการจัดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆส่วนการรักษาพยาบาลจะมีบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลเอกชนในพื้นที่ใกล้เคียง สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาช่วยดูแลนะคะ คาดการณ์กันว่าโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ค่ะ คุณผู้ชมจะสามารถเปิดให้บริการได้ภายในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ และจะช่วยดูแลผู้ป่วยจากพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมทั้งในอำเภอวังน้อยอำเภอบางปะอิน ให้สามารถเข้าถึงระบบการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพได้อย่างทันท่วงทีด้วยค่ะ